กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH กับผม NT Channel นะฮะ คลิปวิดีโอวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยละกันนะครับ เราจะมาเพื่อนๆนะครับมาตีปราสาทในเรื่องของวันสไปซ์เองนะครับผมปราสาทอันหนาวเหน็บเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมทีมที่ผมใช้งานนะครับผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมก็จะมีเจ้าจินเจ้าเฟิงเยี่ยนนะครับผมแล้วก็บิสกิตราเชลนะครับแล้วก็รีน่านะฮะตำแหน่ง damage เหมือนเดิมครับไม่มีทากะสามารถเล่นเฟิงเยี่ยนได้ และวันนี้คือดีมากตรงที่เฟิงเยี่ยนนะครับสามารถกันน้ำแข็งได้ด้วย นั่นแหละครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องมาเล่นลาเนียนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่นะตอนนี้นะผม top เซิร์ฟนะครับเขาก็จะนิยมเล่นทากะนะครับผมบวกกับเฟิงเยี่ยนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะซึ่งเราไม่มีทากะอย่างที่บอกไปเลย ผมก็เลยเลือกที่จะใส่เจ้าจินมาเนาะนี่ครับซึ่งเจ้าจินเนี่ยข้อดีของมันเลยมันจะเคลียร์มอนได้นะครับและเราปั้นมาจากในเรื่องของ วันของเดลโรนแล้วไงเราเลยมีของของมันนั่นเองนะครับผมเออถ้าใครปั้นจินจากเดลโรนมาเจนก็สามารถเล่นมาถึงวันนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะ แต่ข้อเสียของมันง่ายๆเลยคือมันจะมาแย่ง buff ของเจ้าเฟิงเยี่ยนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวละครเจ้าจินที่บอกไปตลอดครับมันจะมีเรื่องของการที่ buff damage ให้กับตัวเองถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีโอกาสมาแย่งชิง buff บิดกิตนั่นเองซึ่งเจ้าบิดกิตเนี่ยก็จะมาเป็นในเรื่องของการ boost damage นะครับให้กับตัวละคร damage ของเราเหมือนเดิมแต่ข้อดีของวันนี้เลยตัวละครเขานะครับจะมีขจัด buff นี่นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีบิดกิตเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวละครเจ้าพวกนี้เลยโซอี้โจ๊กเกอร์โนโฮไม่จำเป็นต้องใส่ครับแต่ถ้าไม่มีก็ต้องใส่ไอ้พวกนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะอืมประมาณนี้ซึ่งการขจัด buff เนี่ยซึ่งในเกมนะครับผมชานชาเลอร์นะครับผมจะมีเรื่องของ buff ให้กับเจ้าสไปซ์นั่นเองนะครับทำให้สไปซ์เนี่ย damage รุนแรงมากๆเราเลยต้องมีขจัด buff ออกไปตัวละครต่อไปนะผมก็คือราเชลนะครับก็เหมือนเดิมทุกคนเป็นตัวละครที่เอามาแจกจุดอ่อนให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมและเรื่องนี้ผมก็ใช้ skill ในเรื่องของนี่ครับลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะซึ่งณตอนนี้นะครับผมก็ได้ลีน่าเหมือนเดิมเป็นตัวละครสาย heal ครับแล้วก็สาย buff ไปด้วยถ้าใครไม่มีก็อย่างที่บอกไปตลอดนะครับสามารถเล่นคารอนไปนั่นเองนะครับผมอืมซึ่งของแต่ละอย่างอย่างเช่นจินก่อนเลยละกันจินเนี่ยผมจะใส่ไปในเรื่องของ damage นะครับผมคีร้อยเหมือนเดิมนะฮะแต่เรื่อง stat นะครับอย่างที่บอกไปเลยเราต้องทำให้น้อยกว่าเจ้าเฟิงเยี่ยนนะครับผมเลยเลือกที่จะใส่เลือดหนึ่งช่องนั่นเองนะครับอืมเพราะตอนนี้ stat มันลดนะฮะ เฟิงเยี่ยนนะตอนนี้ตอนแรกกับผมใส่คีร้อยไปแต่ผมใส่แค่คีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอเพราะว่าผมอ่ะมีห้าไม้ผมก็ไปวัดดวงเอาเลยละกันนะครับเล่นวัดดวงไปเลยเพื่อเพิ่มคี damage ให้แบบแรงๆไปเลยเองนะฮะแต่ถ้าใครจะเล่นคีร้อยก็ได้แล้วแต่คนละกันนะครับอันนี้ไม่ชักจูงอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นบิดกิตนะบิดกิตผมก็จะเล่นเป็นสายแทงครับผมโอเคคีร้อยเอ้ยไม่ใช่คีร้อยบล็อกร้อยราเชลนะครับผมก็จะใส่ไปในเรื่องของตรงนี้เลยครับผม damage นะฮะที่ผมไม่ใส่บล็อกร้อยเพราะว่าผมทดลองมาแล้วแหละถ้าผมใส่สาย damage เนี่ยมันทำ damage ได้ด้วยรวมถึงนะครับข้อดีของมันเลยมันมีชุบชีวิตครับทำให้ตัวเองตายยากกว่าคนอื่นรีน่าเหมือนเดิมครับบล็อกไปนะครับแล้วก็เน้นเลือดครับผมอันนี้ก็เน้นเลือดไปเพราะผมเน้นเอามา heal นะฮะประมาณนี้สำหรับ skill นะครับถ้าใครนะครับผมเจ้าจินแรงแล้วสามารถเล่นเจ้าจินแบบละล่างบนไปเลยสอง wave wave แรกเคลียร์ร่าง wave สองใช้บน แต่ถ้าใคร damage ไม่แรงแบบผมนะฮะ ผม damage ไม่แรง ผมรู้ว่าตัวเอง damage ไม่แรง ผมก็จะเล่นบนจินใน wave แรก wave ที่สองผมก็จะเล่นเฟิงเยี่ยน ข้อเสียของผมก็คือ ผมจะไม่มี skill ล่างของเฟิงเยี่ยนไปเล่นใน wave สามนั่นเองนะครับ นี่คือข้อเสียครับ แต่ก็ต้องทำอย่างนั้นทุกคน เพราะว่าจินเราไม่ damage แรงนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่า pattern ในการต่อสู้เป็นยังไงครับ โอเค ผมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่บอกไปเลย wave แรกนะครับ ใช้เจ้าจินเคลียร์มอนไปเลยนั่นเองนะครับ ต่อยไปเลยครับ บึ้มประมาณนี้ฮะ โอ้ติดจุดอ่อนด้วย จุดอ่อนอย่างน้อย และอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเอาร่างเฟิงเยี่ยนนะครับผม ข้อเสียที่บอกไปเลยนะครับ เราจะไม่มีใช้เนาะ และต่อไป wave ที่สามนะครับ ผมจะเลือกเล่นที่ร่างบิดกิตก่อนเพื่อมาแจก buff ให้กับเพื่อนๆนะครับ และ skill ที่สองที่จะใช้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของขจัด buff ครับ เพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยป่ะชาชเลอร์นะครับผมจะเป็นการโจมตีใส่เราแล้วก็จะมี buff พายุให้กับไอ้เจ้าสไปร์เห็นไหมครับ ซึ่งเราต้องขจัดออกไปนะครับ นี่ครับ ถ้าเราไม่ขจัดเนี่ย damage ที่สไปร์โจมตีใส่เราคือจะรุนแรงมากๆกันเองนะครับ และต่อไปก็จะเป็นตัวละครราเชลครับ ซึ่งที่ผมเลือกราเชลก่อนเราสังเกตดีๆนะครับ ถ้าผม buff รีน่าเลยนะครับรีน่าเนี่ยมันจะมีในเรื่องเฟิงเยี่ยนขึ้นมาปะ turn มันจะเสียไปฟรีหนึ่ง turn นะครับ ผมเลยเลือกที่จะไม่ใช้นั่นเองนะครับ เพราะไม่งั้นนะ turn ผมจะเสียไปหนึ่ง turn นะครับ ผมเลยเลือกที่จะเล่นราเชลก่อนแล้วค่อยไป buff ในเรื่องรีน่านะครับ ตรงนี้ก็ต้อง balance ในเรื่อง speed ของเพื่อนๆดีๆ เพราะ speed ของเราไม่เหมือนกันครับ การออก skill ตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาเล่นในเรื่องของบนเฟิงเยี่ยนครับ ดูครับ damage ครับผมเป็นยังไงดูครับ ปึ้มประมาณนี้เห็นปะมันก็จะมีติดคีย์บ้างแล้วก็ไม่ติดคีย์บ้างครับ เพราะนะตอนนี้ที่บอกไปผมเล่นคีย์แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นการวัดดวงล้วนๆเห็นไหมฮะประมาณนี้คร่าวๆโอเค และต่อไปโดนสไปค์โจมตีใส่เรามาครับผมตรงนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเอ้ยตรงนี้ก็เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิมอะไรวะก็เหมือนเดิมแล้วทุกคนใส่ damage ไปให้สุดครับผมไปยัดให้สุดครับโจมตีไปเลยนะฮะและก็ต้องสังเกตดีๆครับเห็นไหมชาเชเลอร์มาแล้วเราก็ต้องเอาตัวละครบิสกิตนะครับในการขจัด buff ไปนั่นเองนี่ประมาณนี้ขจัดไปเลยครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรบอสนี้นะครับมีแต่ damage ครับทุกคนไอ้สไปค์เนี่ยผมบอกเลยน่ารำคาญมาก damage มันแรงจริงนะผมบอกเลย มันมีแบบ damage ที่แบบ เอ โอ อี ด้วยนะผมเป็นการโดนทุกตัวละครนะโคตรน่ารำคาญครับโอเคเราต่อยไปเลยครับครับเจ้าจินจินที่ผมก็ปั้นมาถือว่าแรงพอได้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แรงถึงกับสุดขนาดนั้นโอเคต่อไปเราก็จะ buff บิสกิตไปเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้บิสกิตสำคัญครับ เพราะว่าบิสกิตมันได้เรื่องของจุดอ่อนนั่นเองนะฮะโอเค buff ไปหนึ่งรอบครับ และโดนปาน้ำแข็งไต่มาครับราเชลอย่างที่บอกไปพอเราใส่แบบเซตโจมตีนะครับมันก็อาจจะบางลงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าราเชลมีทุกชีวิตนั่นเองนะครับทำให้ตายยากกว่าตัวละครอื่นๆโอเคโจมตีไปครับ มา เฟิงเยี่ยนอีกหนึ่งรอบครับผม อืมหนึ่งทีเห็นไหมมันก็จะมีติดคีย์บ้างไม่ติดคีย์บ้างนะทุกคนนะแต่ก็ถือว่ายังติดอยู่โอเค ต่อไปครับผมราเชลไปเลยครับพายุเพลิงไปปึ้มประมาณนี้จุดอ่อนติดไปสองตัวละครด้วย แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมสไปค์โจมตีใส่เรามาครับปึ๊บตายไปเลยครับราเชลแต่ไม่เป็นไรครับเออจินจินไม่ได้ทำ damage ก่อนนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ heal ไปครับเสียดายมากเลยถ้าได้จิน damage นิดนึงคือ damage คือเพิ่มอยู่นะโอเค ชาเชลเลอร์ skill พอดีนะครับผมเราก็เลยจะขจัด buff ไปเลยครับโอเคไปขจัดไปเลยครับกระโดดไปหนึ่งที่โบ้งไปครับผมและต่อไปก็จะเล่นลีน่าเป็นการวน turn สุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบแปด turn แล้วนะครับน่าจะได้เซตเดียวนะครับผมอืมเซตหนึ่งพอดีโอเคครับ buff ไปเลยครับแล้วก็เล่นเฟิงเยี่ยนไปเลยนะครับผมขอแรงๆขอติดคีนะครับผมตอนนี้ผมสวดมนต์อยู่เพราะว่าคีแค่เจ็ดสิบ <laughs> แต่คี dam เพิ่มมาเยอะมากนะผมบอกเลยตอนนี้สวดมนต์ครับภาวนาอืมอืมเห็นไหมครับผมติดด้วยเป็นไงโอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวานเจี๊ยบเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหคนมันจะไม่ติดก็ไม่ติดอะเก้าสิบอะทุกคนผมบอกเลยและต่อไปครับผมมาเฟิงเยี่ยนโชว์ไปลูกดาวสุดท้ายแล้วอืมเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับผม แปดแสนสี่ เจ็ดพัน ห้าพัน เอ้ย ห้าหมื่น เลยโอเคประมาณนี้เห็นไหมคร่าวๆนะทุกคนนะ แปดแสนห้าหมื่นสามพัน เลยก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันสไปนะครับผมซึ่งสไปที่บอกไปทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะมันมีแต่เรื่องของ damage ของมันอะล้วนๆนะครับผมแล้วก็เราเพียงแค่ขจัด buff เล็กๆน้อยๆทุกคนที่เหลือก็สามารถยัด damage ได้เลยนะกันนะครับอย่างที่บอกไปนะตอนนี้ผมเล่นเฟิงเยี่ยนอัตราคีแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นเน้นวัดดวงเอาเพราะว่ามันมีห้าดาบมันเองนะครับอืมก็เลยแบบเล่นประมาณนี้ไปอันนี้ผมไม่ได้แบบให้บังคับทุกคนหรือว่าแนะนำนะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเล่นคีร้อยก็ได้แต่ส่วนตัวถ้าใครแบบไม่อยากวัดดวงก็สามารถเล่นคีร้อยดาบเดียวแบบเฟี้ยวๆไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคซึ่งคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.